วันที่ 15 มกราคม 2564 ณ บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยนางปิติมา รักพานิชมณี ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง นางรัชนีภัยธิราช นางพัชราบรรดาศักดิ์ รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง และคณะ ได้ร่วมเก็บผลผลิตพืชผักสวนครัว ซึ่งเป็นผลผลิตจากการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนได้ปลูกผักสวนครัว ภายใต้การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ระยะที่ 2 สร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือน โดยได้นำพืชผักสวนครัวแบ่งปันให้สมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง พร้อมทั้งประกอบอาหารจากผลผลิตพืชผักสวนครัวที่น่าสนใจ 5 เมนูคือ น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ผักลวกจิ้ม ผัดมะเขือยาวหมูสับ ต้มยำเห็ดฟาง ไข่เจียวหมูสับ ผัดคะน้าน้ำมันหอย กิจกรรมในวันนี้จึงเป็นการการันตีถึงแบบอย่างและผลสำเร็จที่ทุกครัวเรือนมั่นใจได้ว่า จะมีพืชผักปลอดภัยไว้กินเอง และแลกเปลี่ยนหรือแบ่งปันในท้องถิ่น สานสัมพันธ์ชุมชน รวมถึงขยายผลต่อยอดสร้างรายได้ต่อไป
ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีวันหนึ่งนะครับ ที่ทาง จังหวัดอ่างทองนะครับ ได้น้อมนำเอาโครงการปลูกผักของ กรมสมเด็จพระเทพนะครับ ที่ได้ส่งเสริมให้พี่น้องได้ปลูกผักเดิมในระยะแรกนะครับ มีการปลูกผัก 5 ชนิดนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาไปเป็น 10 ชนิด ซึ่งการปลูกผักประเภทนี้ก็จะช่วยให้กับพี่น้องประชาชนได้กินได้ใช้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในยามที่เกิดเหตุเพศภัยต่างๆ ตรงนี้มีภัยเรื่องของโควิด เราก็สามารถที่จะนำพืชผักที่เราได้ปลูกนะครับ ได้กินนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ผมผู้ว่าการจังหวัดอ่างทองก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอ่างทองนะครับ ได้ร่วมกันในการทำการเกษตรปลูกผัก ที่กรมสมเด็จพระเทพได้ทรงเชิญชวนพวกเราแนะนำให้พวกเราส่งเสริมให้พวกเราได้ปลูกนะครับ ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าพวกเราได้ทำกันอย่างเต็มที่และอย่างทั่วถึงนะครับขอบคุณครับ
เราทุกคนเลือดชาวชนบททรหด มาเรามาพัฒนากัน เอาแรงปันให้หลากลดให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมอญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักในหากิน
พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง